โอเคเสียงเขาเนาะ เช็คเช็ค one two one two one two สวัสดีกันด้วยนะตอนนี้ก็อยู่กับรายการแพนก Tv ตอนนี้ก็ เอ้ย ไม่ได้มาการจะบอกว่า cast เกม แต่ไม่ได้มา cast เกมนะครับ ตอนนี้ก็ยังเป็นหวัดอยู่ ก็เลยไม่ค่อยได้ลงคลิป แต่เดี๋ยวรอให้หายป่วยก่อนนะครับ เดี๋ยวก็จะลงคลิป นะ นะ อืม ผมก็อยากให้หายป่วยเร็วๆนะเพื่อ ได้อัดคลิปต่อ ตอนนี้ก็ปวดหัว ตัวร้อน เป็นไข้ ไม่สบาย กินไม่ได้นอนไม่หลับกระสายกระสับตับพิการอาหารไม่ย่อยมอเจอไรเซอร์มาไม่ปกติ นะนะ เดี๋ยว พอผมหายนะ เดี๋ยวจะรีบอัดคลิปเลย เดี๋ยวจะอัดเกมที่ไม่ได้อัดมานาน นะครับ อืม มันก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ เนาะ บ๊ายบายครับ เดี๋ยวไปเจอกัน ตอนที่ผมหายป่วยแล้วกัน บ๊ายบาย